สวัสดีครับก็ถนนดนตรีย้ายที่นะครับสำหรับพี่น้องแฟนเพลงที่เราเตรียมไว้ในวันที่ 21 นะครับธันวาคมสำหรับคอนเสิร์ตซูซูนะฮะซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นอะคูสติกเล็กๆเราจัดกันวันครั้งที่2นะครับครั้งแรกมาริโอน่านะฮะครั้งนี้เราย้ายครับเนื่องจากว่า ต้องให้มันยิ่งใหญ่หน่อยเนื่องจากว่าทาง NBT เขามีรายการให้ถนนดนตรีกลับไปจัดรายการ เพลงเพื่อชีวิตอีกแล้วนะครับโดยผมพี่โยรุ่งสมัยนะครับก็เป็นข่าวดีที่คนเพื่อชีวิตจะได้มีเวทีในการเผยแพร่ผลงานกันแต่ว่าเนื่องจากเรามีศิลปินที่ ได้รับความชื่นชอบนิยมอยู่แล้วนะครับก็คือน้าซูแล้วก็น้าเสกศักดิ์สิทธิ์น้าซูรพินพุทธิชาติและน้าเสกศักดิ์สิทธิ์เจี๊ยบกลางนะฮะแล้วก็มีอ้อยกระท้อนมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยในวันนั้นเราจะเริ่มกิจกรรมนะฮะทั้งดนตรีเปิดหมวกทั้งกิจกรรมที่อยู่ในด้านหน้านะครับมีเสื้อที่ระลึกของน้าซูมีนิทานไดอารี่แต่ปีนี้ของมูลนิธิเด็กนะครับมาจำหน่ายด้วยแล้วก็จะมีเด็กๆเยาวชนที่ทำในโครงการของวงสองวัยนะฮะก็คือน้องนาวินนะฮะที่ทำ กิจกรรมโบยบินไปจากจินตนาการกับสองวัยที่เวลาไปตามที่ต่างๆของโรงเรียนไปรับบริจาคอุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับเด็กๆเยาวชนเนี่ยวันนั้นจะมานำเสนอด้วยนะครับก็อยู่ในบริเวณนี้ครับพี่ เมื่อจะลงทะเบียนนะครับสถานที่เราใหญ่โตไม่อยากจะโอ้อวดแต่ว่า คือ150คนไม่พอนะครับเราต้องการคน500นะครับขอ500โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าห้องเนี้ยจุคนได้เกือบพันคนเรามาดูกันนะครับห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่เราจะเข้าไปชมคอนเสิร์ตกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับจุที่นั่งเป็นพันเลยนะครับเชิญครับ ขอบคุณมากนะฮะต้องรีบมาเห็นไหมครับดูสิครับโอ้โห โอ้มีแต่เก้าอี้เดี๋ยวทหารม้ามาเพียบเลย เก้าอี้เยอะจริงเลยนะครับก็นี่คือทั้งหมดเลยนะจำนวนเท่าไหร่เนี่ยวีทั้งหมดเก้าอี้ที่
1,000 ครับ
1,000โอ้โห นี่เดี๋ยวต้องคราวหน้าคาราบาวมาเลยดีกว่า <laughs> ก็พี่แอดคุยกันแล้วนะครับก็ยินดีคิดว่าจะมาสักครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นวงเล็กอาจจะไม่ได้เป็นวงใหญ่เพราะถ้าวงใหญ่เนี่ย ก็คือมากแต่ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่ถ้าเป็นวงใหญ่แต่เราลองทดสอบในวันที่ 21 นี้ก่อนนะครับนั้นสู่ว่า เครื่องดนตรีที่เราจะลงไปคือเดี๋ยวจะมีเครื่องเสียงมาลงใช่ไหม
ครับผมเครื่องเสียงแล้วก็ระบบแสง
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงระบบแสง
สีเสียงมา
นะครับที่ตรงนี้นะครับแล้วเราให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งกันเนี้ยผู้สองวัยหรือผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับ
ครับ
แต่เราคิดว่าในส่วนจะเพียงพอ เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็เวทีใหญ่มากเครื่องเสียงเราได้รับความกรุณาจากน้องกาแฟ ที่เคยทำคอนเสิร์ตให้กับคาราบาวด้วย 40 ปีแต่ว่าก็จะเป็นชุดเล็กนะฮะชุดเล็กมา เวทีแห่งนี้ก็จะเป็นเวทีที่ คุณผู้ชมทุกท่านจะได้เห็น ศิลปินจากมุมสูงขึ้นมานะครับ พร้อมกับบรรยากาศในการที่ผมจะถ่ายทอดเรื่องราวของ น้าซูนะฮะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง คือเราเตรียมไว้รายการเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการพูดคุยสัมภาษณ์ลักษณะในการวิทยุ แต่ถ้าเป็นการแสดงเราก็คงจะต้องมีการปรับนะฮะเพื่อที่จะทางช่อง NBT เขาจะตัดต่อไปออกอากาศกัน แต่ส่วนหนึ่งก็คือเราไลฟ์สดโดยใช้เชื่อมโยงจาก OB ของช่อง 11 ไปที่ Facebook ของ Radio Thailand Live และก็ถนนดนตรีในวันนั้นด้วยใช่ไหมครับเพชร
ครับผม
ส่วนในเวลา5โมงเย็น5โมงเย็นนะครับ ก็อย่าลืมติดตามในช่องทั้ง Facebook ตอนนี้ใช้ได้เลยนะ Facebook Radio Thailand Live แล้วก็ Facebook ถนนดนตรีในเวลา 17นาฬิกาถึง 19นาฬิกาชมสดได้ ย้อนหลังไปชมได้ทางช่อง NBT แต่เป็นเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาทางฝั่งผังรายการก็จะจัดให้ ส่วนของรายการถนนดนตรีก็จะนำไป on air ออกอากาศในทางวิทยุนะครับ FM 92.5 AM 819 891 1467 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในช่วง วันหยุดต่อไปนะฮะวันเสาร์ไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกัน แต่ส่วนตรงนี้วันที่ 21 5โมงเย็นนะครับ ขอเลยนะครับ มาหากันเยอะๆนะฮะจะแบบมาใกล้มาไกลไม่รู้ละขนกันมาเยอะๆเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโปรแกรมดีๆอย่างนี้เขาให้เราแล้ว อย่าปล่อยให้ ของดีหลุดมือนะครับ ผมเสียดายเพราะว่าตั้งใจทำเราทำมา 29 ปี ทีมงานทุกคนตั้งใจนะครับ ทั้งหน่วยงานทุกหน่วยของสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ NBT และกรมประชาสัมพันธ์ นี่คือบริการที่เรามอบให้แล้วนะฮะซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ ก็อยู่ที่คุณนะครับที่จะช่วยกันนะฮะว่าจะทำให้เพื่อชีวิตได้เดินทางกลับมาอีกครั้งได้หรือไม่ อย่าให้นักดนตรีต้องถูกลืมเหมือนที่นันซูได้เคยถูกลืมแล้วนะครับ เราจะไม่ลืมกันนะครับ ประชุมกันในวันที่ 21 ธันวาคม 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มที่ห้องออดิทอเรียม อยู่อาคารนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนี่นะครับ ตรงวิภาวดีรังสิตนะฮะถ้ามาจากดินแดงลงตรงสนามกีฬา กองทัพบกนะฮะสโมสรทบเดินมาตรงข้าม ถ้ามาจากสุทธิสารลงตรงป้ายรถเมล์กรมการรักษาดินแดงก็วันที่ 21 พบกันนะครับ ขอบคุณครับ เรายังเป็นนักเดินทางครับ สวัสดีครับ